าวสดนเพื่อคอยละกันไปเข้าห้องน้ำข้าวเดียวกลับออกมาก็บ่เห็นเจ้าเลยแม่เข้าหมดทุกบ้านเนาะค่ะเพื่อนๆชมคลิปด้วยกันเรารับกันไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะเราก็จะจับมือไปด้วยกันเนาะค่ะเพื่อนๆอนนี่ก็ผ่านสตอรี่วัสันอู้ยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่มมากเลยค่ะดีใจด้วยเด้ออายุเนาะค่ะเนาะ โรงเรียนผู้สูงอายุผลมาเนะค่ะเนาะคุณไปเป็นตำมวนเนะค่ะเนาะลองอันลองเพลงสาบกันแม่พี่น้องอุ้ยเก่งเบิดทุย่างคุณพ่อสุนิยันนี่เขาไปนี่จะบบานเพื่อนี่บยยักออกเนะคขะเนาะถ้ายูใกล้ๆนี่อยากไปชมบานยมคุณพ่อเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาผ่านไปผ่านมากระถักทายกันในเดือคดคดื้อเนาะค่ะเนาะคุณสุภาพลก็กำลังรับชมเอากระสีให้ดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะรุ่นรุ่นสวรุ่นนี้แล้วก็ผ่านหมดทุกอย่างแล้ววันเป็นยังไงบ้างคะเนาะค่ะเนาะหิ้งหิ้งปังปังบอผ่านอยังเนี๊ยเนาะค่ะเนาะขอให้หิงหิงปังปังขอบคุณที่มาทักทายเนาะค่ะเนาะ น้ำปากมือเพื่อนๆก็ยำม,มากๆเลยก็ให้เฮงๆปังๆมันๆเด้อค่ะอคุณพ่อจะปลูกผักกะจิงมุนมาเนาะค่ะเนาะเอาหัวใจมาฝากขอบคุณค่ะน้องศิริวันขอบคุณมากมายเป็นยังไงบ้างเนาะบางเทียด้แค่สองคอมเมนต์สองคอมเมนต์สามคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะพอเราไปแตะหน้าจอ บางทีก็เดือนหนึ่งกับผู้ละขังก็มีผู้ละสองขังก็มีอาทิตย์ละสองวันสามวันก็มีเนาะค่ะเนา <c oughs> <c oughs> ะพออายุเนาะค่ะเนาะโรงเรียนผู้สูงอายุผลมาเนาะค่ะเนาะไปเป็นตามวนเนาะค่ะเนาะลองอันลองเพลงสาบกันแม่พี่นออ้องพ้องลึค่ะเพื่อนเพื่อนพี่น้อง,องแม่แม่ลำดวนกับขอนุญาตปิดบ้านนะคะ สกินเวลาเพื่อนน,อะะนอ้องคณะเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องีค่ะน้องนก,สว,ส,นงนกสวัสดีน้องนกสวัสดีนะจ๊ะนัลลุมมน์แม่ลำดวนกะมเปิดบ้านยืนยันตัวตนคลีครับน,อะะนอ้องคณะตากทายคุณแม่เตียงน,อะะนอ้องคณะรุ่นรุ่นหลุนนี้เพื่อนกิ๊งๆๆะะกิงน้องคณะก็ได้ชมคลีเพื่อนบาปังไว้เด้อค่ะพี่พี่น้องน,อะะนอ้องน้องคณะปังปังเร็วมากเนาะคะ่ะ สวัสดีสวัสดีนอนมาสองสามวันแล้วนะคะนกะคะนะเขียวป่อยลอยใจทักทายกันเะด้อคือเนาะนะสวัสดีค่ะคุณยายสุธาสูงกําลังใจให้ยายลําดวนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสุธากอดกอดเข้าบ้านเด้อนะคะ้อใจให้แล้วจา้าสุดท้ายว่าสันเก่าดีสิบดีเนาะคะ่ะ เป็นยังเนาะค่ะแม่น้ำพงปอบาปอดีสา z o o มันทาระบุพินกันช่วงนี้สตอรี่ก็บ่กค่อยบ่กค่อยเห็นปายในเนาะค่ะเพื่อนๆส่งหัวใจให้แล้วขอบเจ้ามาอยู่เนาะค่ะเนาะเข้าไปห้องน้าแป๊บเดียวกลับออกมาเอาแมวอุุมไปทังใดเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะเห็นคุณปวดจอยอยู่เนาะค่ะเนาะเห็นบ้านแม่น้ำวนกัหลายคนอยู่น้ำเลยทามแม่เตียงเนาะค่ะเนาะขอโทษนะคะที่ถามเนาะค่ะเนาะ เราต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางถึงจะผ่านแร้วเนาะค่ะเนาะก็ต้องไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะแม่ลำดวกนกะให้แม่ก้อนเนาะค่ะเนาะทักทายแม่ก้อนคนสวยนะคะเนาะค่ะเนาะบัดดีแม่เตียงจากทีคําเบเนาะน้องสมใจเข้าบ้านไม่ได้หรยอคะ,ะคะเนาะค่ะเนาะเจ้ากันนะนั่งพ่อออยู่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีเอไอสวัสดีเฟซบุ๊กน้องเนาะคะเนาะไม่ได้เจอเลยเนาะคะเนาะไม่ได้เจอน้องสิริวันนานแล้วสวัสดีคุณลุงมุนมาเนาะคะเนาะเข้าไปห้องคุณพ่อสุริยันกมวนเพราะว่าคุณพ่อคนกั้กุยเก่งและคนกันแนะนําสิ่งดีๆเนาะคะเนาะสุขสันต์มรดงไทยย้อนหลังเด้อคุณแม่อุดมเนาะคะเนาะ ย้อนหลังทุกท่านทุกคนเนาะคะเนาะตกเวทีเนาะขอให้คุณยายสุดท้ายเฮงเฮงปังปังคุณยายสุดท้ายผ่านการันตีพี่น้องๆคุณยายเป็นยังไงบ้างเนาะสุภาพรกําลังรับชมแล้วก็เขาบ่ได,ด้ี่ะนี้กดเขามากากับจะจะเด้งไปมองไม่เนาะคะเนาะในลำดวนก็เคยเปลี่ยนคือกันเนาะคะเนาะ จะกลับกระสงการพลพีน้องขะเนาะยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อพี่คำแมนกอดกอดน้องขะเนะาะกัดชิลเล็กแหลกเปลี่ยนคว่ำรูก,กันน้องขะเนาะด,ดีจังเลยเนาองขะ,ะเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆจะน้องสมใจเข้าบ้านไม่ได้หรือคะเนาะค่ะเนาะเจ้ากับขะนะนั่งพ่อบอ,อยู่เนาะค่ะเนาะกับกระลังชาดแปดนาะค่ะเนาะช่วงนั้น หลังชาร์จแบตกับมเห็นแมวุดมอีกเนาะคะเนาะกับบเปิดยางเนาะค่ะที่มือใดโบหินแม่ลำดวนเนาะคะเนาะถ้ายังไม่ไปถึงบ้านก็ขอโทษขออภัยขออภัยนะคะเนาะคะเนาะแต่เนาะคะเนาะมาติดให้กันเนาะคะเนาะวันนี้ก็ส่งส่งดอกไม้ให้กันเพราะว่าที่นู่นเหมือนเดิมเนาะคะเนาะเป็นยังไงบ้างคะทางบึงการเนาะคะเนาะ แม่ลำดวนก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่เนาะคะเนาะยังอยู่กรุงเทพอยู่เพราะว่าคุณตาะคะเนะาะเข้าบ้านบดายเนาะน้องสมใจเข้าบ้านไม่ได้หรือคะเนาะคะเนะาะบ้านทีเนาะคะเนาะเศร้ากะสม,ม่งแรงกะสม่งเนาะคะเนาะแถมหางานส่งคุณมากเนาะคะเนาะเพื่อนๆขอบคุณที่มาทักทายขอให้เฮงๆปังๆเนาะคะเนาะ <c oughs> ลงคลิปไปก็ขอให้ปังๆเดิรนร้อนๆเนะอก,กันเนาะมาทานข้าวกับมะขามหวานมะขามหวานน้ำพีวสันห่อนอีลีค,ค่ะคุณยายนะก,กันเนาะจะเป็นบันาน,นลิ้นทายนก,กันเนาะ าเลนไทายส14กุมภาวันมาเลนไทายขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหิงหิงปังปังถักทายย้อนหลังวันมาเลนไทายเด้อคะเด้อเนาะคะเนาะว้านนี้ยินดีต้อนรับชุมือนี่กับกับแบกย่างหนึ่งเนาะคะเนาะกับมีตะการรับชุ่มเนาะคะเนาะคุณพี่กับกําลังชาร์จแบตเนาะคะเนาะช่วงนั้นกําลังชาร์จแบตกับไปเห็นแมวดมอีกเนาะคะเนาะ กับผเปนดยางเนาะเขาหมอกลายลายหมอพีเอ็มเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ติดอันดับแดงแล้วนะคะสมุดปากกาเนาะค่ะเนาะเก่าเนาะค่ะเนาะอักทายเกี่ยวก้อยลอยใจอักทายกันใดเดือค่ะเด้อพือนเพื่อนพี่พี่น้องน้องเข้ามาแล้วสู้ไปน้ำกันเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนจะไม่ว่าผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่กลุมขยันเนาะค่ะเนาะเพื่อน เมื่อวานเป็นวันลินไทยผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะสุขสันต์วันลินไทยทักทายกันทุกท่านก็ตามเนาะค่ะเนาะก็เป็นเพื่อนกันทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนรักษาสุขภาพเนี่ยเนาะค่ะเนาะภาคอีสานเราน่าจะยังไม่เจอเนาะค่ะเนาะทักทายแม่เตียงค่ะเนาะค่ะเนาะแม่ก่อนก็ทักทายแม่เตียงเลือค่ะเด้อ บอกลายลายหมอพ p เ,เนกขเนะเดี๋ยวนี้ติดอันดับแดงแล้วนะคะสมุดประการนกขเนกขเนะบด็บไลฟ์สดขึ้นตะเกาชั่วโมงหนึ่งนกขเนะ,ะ,เนะช่วงไงสะสมหกหมื่นนาทีส่วนมากก็จะเห็นเห็นทุกทกคนเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็จะเห็นทางสตอรี่นกขเนะ,ะ,เนะแม่ลำดวนกับเขาบานขอบคุณที่แวะมาทักทาย มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเพื่อนๆแอ้วกค่ะคุณยายเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะที่มาทักทายมาคุยกันเข้ามาแล้วก็ไม่เป็นไรเดียวง่ายๆเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็มีหมอลำว่าจะไปดูเหมือนกันอ่านเนาะค่ะเพื่อนๆยุคนี้ก็เทคโนโลยีเพิ่นก็ไปไกลเนาะค่ะเนาะไปไกลอะไรก็สูงทางเนาะค่ะเนาะ กิเล็กแหลกเปลี่ยนค่วหมู้กันน้องะ่ะเนกด,ดีจังเลยเนอ้องคะเพื่อนเพื่อนพี่น้องจะวันท้าสี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์เนาะค่ะเน่บัลลันกไทยก็ผ่านไปเมื่อวานนี้นาอะค่ะเนะเพื่อนถักทายกันน้องสนใจคุ้มตระกูลกำลังรับชมคุณสบู่บอกขังเฮือบบุนมานาอค่ะคเนะ เอาหัวใจมาฝากขอบคุณค่ะน้องศิริวันขอบคุณมากมายเป็นยังไงบ้างเนาะผ่านเล็บผ่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ่ะเฮงเฮงปังปังอยู่บ่ค่ะเนาะค่ะเนาะเรียนวิ่งดีบ่เนาะคุณลุงบุญมาเนาะค่ะเนาะอยู่ได้หระอค่ะเมื่อกี้มีเพื่อนเพื่อนเข้ามาทักทายอยู่นะคะเนาะค่ะเนาะน้องบุติชัยก็เห็นหลับตาที่เปิดดวงตาแล้วหัวใจให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมาย จะบ่ไปเบิ่งหนังบ่ย่ายมือนี่คือว่ามีหนังเนาะค่ะเนาะค้นกับเปิดหมูดเมื่ออาชีพ